สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเหมียวพิมพ์นะคะ คลิปนี้นะคะเหมียวก็จะพาทุกคนนะคะไปดูของในซูเปอร์มาร์เก็ตของที่ Australia นะคะ ที่เลือก Coles เพราะว่าเราชอบ Coles มากนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่า Coles เนี่ยถูกที่สุดแล้วในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ Australia นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าเหมียวชอบ Coles ที่สุด จริงๆ สาขานี้นะคะ เป็นสาขานอกเมืองนะคะทุกคน เดินเข้ามานะคะ อันนี้คือเจอเลย2 ดอลนะคะ ลดราคาแบบแรงมาก อันนี้คือแบบ โอเคนะทุกคนแบบไม่ได้แย่มากนะคะ ไม่ได้ช้ำจนแบบ กินไม่ได้เนาะ อันนี้เป็นกะเพรานะคะทุกคน อันนี้เป็นต้นเลยนะ แบบเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบที่แพ็คมาแล้วนะคะ ราคาคือ ถ้าหยิบอะไรก็ได้2อย่างนะคะ 5 เหรียญแล้วก็50 เซนต์ โอ้ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแบบต้นหอมนะคะ ผักชีต่างๆนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้นะ3 เหรียญนะคะ อะโวคาโดทุกคนคือแบบ ที่ไทยอ่ะคือแพงนะ พอมาอยู่ที่นี่คือ1 เหรียญ50 ดอลทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเนื้อนะคะ คือเหมียวชอบเนื้อที่นี่มากทุกคน ชอบที่จะแบบว่ามาซื้อที่เป็นแบบเนื้อสเต็กนะคะ แล้วก็ไปทำกินนะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ ก็จะมีแบบน่องไก่ทุกอย่างเลยนะตรงนี้ อันนี้คือปีกไก่ทุกคนคือแบบใหญ่มากแล้วแบบได้เยอะมากอะ่ะ9 เหรียญนะคะ เกือบ10 เหรียญนะ น่องนี้คือใหญ่มาก6 เหรียญค่ะทุกคน คือแบบซื้อไปแล้วคือกินได้3 รอบอะ ป้ายเหลืองๆนี้นะคะ ก็คือจะเป็นที่เขา reduce price นะคะ ก็คือลดราคานั่นแหละเนาะ
อันนี้นะคะก็เป็นเนื้อที่เหมียวชอบมากๆนะคะทุกคน 6 เหรียญเองนะคะ เป็นสเต็กที่แบบว่าถูกแล้วก็อร่อยมากนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะมี butter ให้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบแบบติดมันหน่อยก็แนะนำชิ้นนี้นะคะ 2 ชิ้น 15 เหรียญ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อสไลด์นะคะ ใครที่ชอบกินชาบูก็น่าจะได้อยู่ แล้วก็อันนี้คือเนื้อแกะนะทุกคน ฝั่งนี้นะคะก็จะมีอาหารเอเชียนะคะ ก็คือเป็นพวกแบบ มาม่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาม่าของไทยเราหรือว่าเป็นมาม่าของที่อื่นนะคะ คือแบบมีค่อนข้างที่จะครบเลยนะทุกคน แต่อาจจะไม่ได้แบบทุกรสชาตินะคะ ก็พอแก้ขัดได้อยู่เนาะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะสำหรับเหมียวนี่คือขาดไม่ได้เลยคือข้าวนะคะ
ที่เราชอบที่สุดก็จะเป็นโซน makeup นะคะ Maybelline คือลดราคาฉ่ำมากทุกคน ลิปตัวนี้ที่กำลังเป็นไวรัลก็ ลดราคานะคะ อายไลเนอร์ตัวนี้ถูกและดีนะคะ เหมียวชอบใช้มากๆนะ อันนี้ก็คือ ลดราคาเหมือนกันนะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิตามินต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ลดราคาด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็น candy นะคะ หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะคะ ก็คือแบบเยอะมากทุกคนมาเราต้องแบบมาส่องนะ สำหรับการจ่ายเงินนะคะ ก็คือง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องรอแคชเชียร์นะคะ บริการตนเองแบบนี้ได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมาไวไปไวนะคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเหมียวก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ